คลิปนี้น่าดูมากครับคุณพี่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะ test สดๆเลยแล้วก็เป้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับระยะก็10 เมตรนะครับ ผมมีโจทย์ให้ลูกค้าเลือกนะครับก็คือนะฮะ ตัวนี้ผม test เนี่ยจะเป็นไม้มะลิเกรดที่ก็คือว่าสวยที่สุดแล้วไม่มีตำหนิด้วยนะครับคุณพี่สามารถเลือกได้นะฮะจะเอากล้อง red dot แบบนี้นะครับยิงกลางวันนะหรือว่าจะเป็นแบบเลเซอร์ยิงกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้มันดีไปคนละแบบครับคุณพี่ ไปนะครับเดี๋ยวยิงไปคุยไปเรื่อยๆบ้างนะฮะ ตัวกล้อง red dot เป็นยังไงบ้างนะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะมีตัวไฟเล็งแบบนี้ ถ้ามันไม่มีไฟเล็งเนี่ยเราจะกะไม่รู้เรื่องเลยพี่น่าจะไปประมาณไหนตรงนี้ตรงงงตรงง่ามอะไรต่างๆนะครับมันจะเล็งยาก เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คืออุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับ แสงให้เราจับเอามือจับเหมือนกับเปิดขวดนะฮะพี่ หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เห็นไหมฮะมันก็จะปรับนะครับ อันนี้ปิดนะฮะอันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นด้านแดงๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเราหมุนไปเรื่อยมันจะสว่างไปเรื่อยๆนะครับปรับได้8ระดับ อันนี้คือกล้อง red dot นะครับ พอเป็นกล้องช่วยเล็งมันก็จะมีอุปกรณ์นะครับเอาไว้ตั้งแสงไฟด้านนี้ ตัวนี้เราใช้ประแจนะครับตัวสีแบนๆแบบนี้นะครับ หมุนเข้าเนี่ยไฟมันก็จะออกซ้ายออกขวานะด้านบนก็คือไฟปรับขึ้นบนนะครับลูกปืนไปทางไหนก็ตั้งไฟไปตามนะครับตัวนี้เป็นตัวเลเซอร์นะครับเปิดตรงนี้นะครับฟึบ เนี่ยเลเซอร์แสงเขียว มองเห็นตอนกลางวันด้วยอันนี้แดดแรงมากพี่ผม <laughs> กลางแดดเลยล่ะเอาลองดูประมาณนี้นะครับแสงฟึบนู่นนะไปถึงนู่นเลยนะครับโอเคคุณพี่ก็ดูว่าเหมาะสมแบบไหนเท่านั้นเองตัวฐานต่างๆหาง่ายมากพี่อันนี้ก็เป็นฐานชาร์จได้นะอันนี้ฐานก้อนละ10 บาทนะครับแล้วแต่ว่าอยู่ได้นานนะครับ ไปดูตัวไม้กัน ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆนะครับทรงกำคอเรียบๆจับสบายมือมากครับอันนั้นเป็นตัวแบบกระชับมือหน่อยก็เรียกว่ากำคอล่องนิ้วก็สวยไปคนละแบบกันระยะช่วงชักผมทำอยู่75 เซนนะครับวัดจากหัวตรงนี้ยืดออกยาวสุดแรงสุดแล้วครับพี่ของปืนหนังสติ๊กนะครับ มันจะเอาแห้งไปขนาดไหน <laughs> มียางอะไรให้ก็ระยะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อกี้ test ไปเป้าหนึ่งเอาไม่ต้องละได้แล้วนะฮะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัวเป้าก็เดี๋ยวยิงไปคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมว่าจะ ยิงก็คือ ไม่ต้องแนบไหลนะครับพูดถึงว่าเลเซอร์นะจะตั้งติดกับโต๊ะเลย ลูกปืนผมแถมให้1กล่องเป็น9มิลแบบนี้นะครับมีให้100นัดเป็นลูกขนาด9มิลแล้วก็มีขนาดยางอะไรต่างๆนะครับ <coughs> โอ้ยโทษทีฮะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวง้างตัวนี้ออกกันพี่เอาแบบสดๆเลยไม่อยากตัดต่อนะครับ ง้างออกกัน <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูกัน นี่เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันโอเค2 นาทีกว่า ผมโปรเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมยิงชุดนี้หมดแล้วนะครับผมจะพาไปเลือกตัวปืนว่าคุณพี่จะเอาทรงไหนตัวยังไงลายเป็นยังไงบ้างคุณพี่ก็เลือกเข้ามาอันนี้คือโปรนะครับแล้วก็จะถึงวันเกิดผมแล้วผมจะโปรเลยหุนหวยครับพี่น้องนะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปครับไปยิงกันเลยนะฮะ ครับ ก่อนอื่นเลยก็ลูดตัวนี้นะครับ กลับมาแบบนี้ก่อนนะครับ เราเอาน้ำมันใช้น้ำมันจากน้ำมันโซเนกนะครับฉีดลงตรงนี้นะฮะท่านพี่ นะครับ ฉีดตรงง่ามตรงนี้ให้มันรูดหน่อย มันก็เหมือนเครื่องยนต์รถยนต์เรานะครับ จะต้องมีน้ำมันช่วยนะครับ บางคนไม่ได้ใช้แรงต่ำก็จะฝืดมันก็จะไม่แม่น เอาลูกกระสุนนะครับ ใส่ในผ้ารองแบบนี้นะครับ เอามือบีบไว้ เอามือบีบไว้แบบนี้นะครับ ดึงให้เท่าๆกันแบบนี้ เอามาสอดครับ ดึงสองมืออย่างนี้ก็ได้หรือดึงมือหนึ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นอันว่าเสร็จครับ คุณพี่สังเกตว่าใส่ลูกใส่อย่างนี้นะครับ ลูกค้าใส่ผิดเยอะมากไปคล้องมันยิงไม่ได้พี่ เสร็จแล้วเวลากดไกมันจะอ้ามันก็จะปล่อยออก ยิงสัก10 เมตร ลูกปืนไปทางไหนเราตั้งกล้องไปตามเท่านั้นครับ อันดับแรกเลย โอเค เหยียบนะครับ ปึ๊กเรียบร้อยนะฮะ ตั้งกล้องเปิดไฟก่อน แน่ นะฮะพอเราจะยิงแล้วก็เปิดไฟมันจะมองเห็นแล้วนะครับ ผมเอาเป้าซ้ายก่อนนะครับ ใส่ลูกกระสุนมันได้ทั้งหมดตั้งแต่8 มิลขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นลูกเล็กกว่า8 มิลลูกมันจะลอดไกลได้ ไกลมันจะมีรูลอดอยู่นะครับพี่ไม่ได้นะครับ หนึ่งเป้าแรกนะครับ เป้าสองนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวที่นี้ เดี๋ยวผมจะยิงเลเซอร์ก็คือไม่ได้ยกขึ้นก็คือยิงกับโต๊ะเลยให้ดูว่ามันก็ไปตามไฟมันนะฮะ เอาตัวขวานะครับ ตัวหลังๆหน่อย นะฮะ เป้าหลังมันตั้งเกินตัวเป้าพวกนี้อยู่นะครับ ก็ ยิงดีจริงๆพี่ถ้าเราติดอุปกรณ์ช่วยเล็งเอาลูกใส่ตรงนี้สอดแบบนี้ เวลาเราจะเดินสมมติว่ายิงหนูนะครับ เราเดินไปเรื่อยๆพี่ยังไม่ต้องเหยียบออกเพราะว่ายางมันตึงมากนะพี่นะครับถ้าเราจะเหยียบทิ้งไว้เราก็เอายางหย่อนลงไปหน่อยนะฮะไม่ต้องแข็งมากนะครับ เอาชุดซ้ายมือนะครับ เป็นกลุ่มเลยล่ะ โอ้โห ยิงดีจริง ผมมีหลายไม้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าชอบไม้สวยๆเลย สวยสูงสุด แล้วก็ท็อปสูงสุดก็คือไม้มะลิที่ผมกำลังจับอยู่นะครับ มีกำคอร่องนิ้วแล้วก็มีกำคอเรียบๆให้เลือกเท่านั้นเอง นะเอาตรงขวาหน่อยแล้วกัน โอ้โหคุณพี่ โอเคตั้งปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วเวลาเราจะขึ้นเขาอะไรต่างๆสมมติเราตั้งกล้องเสร็จแล้วค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปทำหล่นอย่าไปทำหลุดมืออะไรต่างๆเพราะว่า เดี๋ยวกล้องมันจะเคลื่อนเอาแค่นั้นเอง เสร็จแล้วไปดูเลเซอร์ว่าเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้ ฉีดน้ำมันก่อนนะ ประมาณนี้ ตัวนี้ง่ามมันจะรูดมันจะนุ่มครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ลงน้ำมันนะ เวลาเราเหยียบไปมันจะสะดุดติดติดขัดขัดเนี่ยความแม่นจะลดลงครับพี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดึงมาเหมือนกันนะฮะ ดึงลูกมาเสียบตรงนี้เท่านี้ เสร็จแล้วเราก็ เหยียบ ตึงมาก ตัวนี้ตึงมาก นะครับ เปิดเลเซอร์นะครับ ลูกปืนไปทางไหนตั้งเลเซอร์ไปตามนะครับเห็นไหม ผมเห็นแสงเลเซอร์ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวหาวิธีจับก่อน โอเค เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาขวดตรงนี้ ได้แล้วได้แล้วนะครับ บางท่านแบบว่าซื้อไปปุ๊บไปติดเลเซอร์ทำไมมันยิงไม่ตรงมันไปคนละทิศคนละทางเอ้าผมก็เลยถามว่า คุณพี่ได้ตั้งเลเซอร์ให้มันตรงกับลูกปืนหรือยังยังเลย เอา ถ้าคุณพี่ไม่ได้ตั้งแล้วคุณพี่จะเล็งเลเซอร์ไปไหนมันก็จะถูกแล้วมั้ง <laughs> คุณพี่ต้องตั้งมันตรงกันก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เอาขวดนี้นะครับ โอ้โหคุณพี่ นี่แหละข้อดีของเลเซอร์มันดีกว่าตรงไหนบ้างก็คือเรามองสองตานะครับ ไม่ต้องก็คือเราไม่ต้องไปหลับตานะครับ บางทีเราเล็งเราต้องมองข้างหนึ่งอันนี้ไม่ต้องนะฮะเหยียบลงนะครับ หน้าที่ของเราเราก็มองสองตาเสร็จแล้วเราใช้แสงเลเซอร์จี้เอานะครับว่าเราจะเอาเป้าไหนสบเป้านี้นะฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ ซอดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกแบบนี้นะครับ บ้านผมเรียกว่าก่ายคอนได้นะครับหมายว่าถ้ามันมีกิ่งไม้ต่างๆแล้วมันก็จะแม่นมากขึ้นนะครับ แบบนี้ นะฮะ โอเค โอ้โหมีอย่างนี้เลยฮะ เพราะฉะนั้นคุณพี่ต้องไปเลือกเอานะครับว่า จะเอาอุปกรณ์ที่แถมไม่ต้องซื้อเพิ่ม จะเอาเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้นะครับ มองเห็นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนกลางคืนนี่มันจะเป็นลำแสงพุ่งออกไปเป็นกิโลครับคุณพี่สวยมากกลางคืนนะฮะ ก็เลือกเอา เหยียบ เอาตรงไหนดีมันเป็นเป้าเล็กเป้าน้อยอย่างนี้นะฮะโอเคผมจับงี้หน่อยนะครับ โอ้ยพี่ไอ้เป้าไหนเป้านั้น นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับโอเคบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะยิงจากตรงนี้นะครับแล้วก็ ผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยดูว่าแสงเลเซอร์มันจี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับมันน่าดูจริงๆคุณพี่นะฮะ มันจะมีประโยชน์กับลูกค้าที่อยากจะได้จริงๆนะครับแล้วก็อยากได้ที่ของมันมีคุณภาพหน่อยนะครับแล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับ แดดไหม เดี๋ยวผมจะตั้งประมาณนี้นะฮะ ล้มหมดโอ้ยอย่ารีบอย่ารีบ นะครับ ประมาณนี้ อาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ผมยิงในบ้านผมเดี๋ยวผมเก็บของผมเองมันอยู่ในบริเวณในบ้านนะครับเท่านั้นเองแต่คุณพี่ก็ไปยิงขวดยิงอะไรธรรมดาไปนะฮะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้เป็นภาพในการทะลุอะไรต่างๆก็ยิงประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะยิงอยู่ในจุดเดิมผมนะครับแต่ว่ามันจะเอาแสงเลเซอร์ในจี้นะครับ นะฮะเห็นไหมครับนี่ นี่ฮะ มาแล้วมาแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันพี่ว่าเพราะว่าเป็นเวลาประมาณ10 นาทีเละหมดแล้วเป้าผม <laughs> นะครับ ไปดูบรรยากาศ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราตั้งกล้องให้มันตรงนะครับ อันนี้ก็คือผมพยายามยิงให้ดูในกลุ่มลูกปืนว่ามันก็ไปทางเดิมของมันนะครับพี่แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่เราว่า เราจะตั้งกล้องหรือกับตั้งเลเซอร์เนี่ยให้มันตรงกันได้ไหมนะครับ ระยะก็มันก็เหมือนกับนี่ถ้าผมยืนอยู่ตรงเป้าพอดีนะครับ มันก็ประมาณนี้ ตืดๆก็อยู่ประมาณสักเฉลี่ยก็ประมาณ10 เมตรนะครับ หรือว่าอาจจะเกินนั้นมันก็คุณพี่ก็ไปตั้งกล้องเอานะครับ สมมติว่าถ้าเราตั้งเป้าสัก10 เมตรนะครับ ถ้าเราจะยิง 20 เมตร ลูกปืนก็จะลงหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ เราก็เล็งขึ้นเกินเป้าหน่อยเท่านั้นเอง ลูกปืนก็จะลดย้อยลงพอดี ถ้าเรายิง100 เมตร เราก็ต้อง เล็งขึ้นข้ามหัวไปนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าระยะลูกมันจะตกประมาณเท่าไหร่ สมมติว่าลงสักศอกหนึ่งเราก็เล็งขึ้นมาอีกศอกหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดลูกค้าทำบ่อปลานะครับ30 เมตร เราจะยิงประมาณ30 เมตรเลยนกมันลงตรงนี้แหละนะฮะ คุณพี่ก็ไปตั้งกล้องให้มันตรงกันนะครับ กล้องมันก็ตั้งประมาณนี้แล้วลูกปืนก็จะลงพอดี คุณพี่ก็ตั้งตรงเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามายิงใกล้มันจะข้ามหัวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คลิปนี้นะครับ ผม จะเอามาแนะนำกับในการใช้ลูกปืนนะครับลูกค้าใช้ เพราะว่าบางท่านก็ใส่ลูกปืนกันไม่เป็นนะครับ เอาไปคล้องอะไรต่างเยอะแยะเลยสอดเข้าตรงไกแค่นี้เองนะครับไกปืนมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ มันง้างไม่ได้ แต่ถ้ากดปุ๊บมันถึงจะง้างออกแบบนี้ อันนี้คือระบบไกปืนการดันเนี่ยลูกปืนมันจะดันออกมันเองนะครับ ไกมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้ว การตั้งกล้องนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้เปิดไว้ไหมผมปิดไว้นะครับ ให้เราเอามือจับตรงนี้นะครับ หมุนตรงนี้เท่านั้นเองไหมฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนผมมองไม่เห็นเออขึ้นละนะครับ เนี่ยแสงแข็งแสงมันจะเป็นแบบนี้จุดเล็งนะครับ มีความนิ่งมากให้ตัวกล้องไม่มีปัญหานะครับตัวกล้องค่อนข้างจะยิงดีเลยนะเมื่อกี้นะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เดี๋ยวปิดไว้ก่อนอย่าลืมปิดไฟไว้นะฮะ ถ้าเราถ่านหมดละช่างนะโทรมาถามเยอะมากนะครับคุณพี่ก็ใช้ไขควงนะครับ ไขควงหมุนตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมซูมแป๊บนึง มองไม่เห็นไขควงแบนตรงนี้หมุนตรงนี้ออกครับเปลี่ยนถ่านเป็นแบนก้อนเท่าเหรียญบาทนี่แหละ นะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในบ้านกันว่าเป็นยังไงบ้าง เอากลางแดดนี่แหละไหนๆก็แดดแล้ว ตัวนี้เป็นไม้มะลิ นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วก็สวยที่สุดตั้งแต่ทำมานะครับผมมีอยู่ประมาณสัก60ท้ายได้ตอนนี้เหลือนะครับเพราะไปค่อนข้างเยอะแล้วตัวนี้เขาเรียกว่ากำคอเรียบๆบางท่านเขาอายุเยอะๆนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไม่ค่อยชอบลวดลายต่างๆเอาทรงนี้แหละผมแถมกล้องให้ผมโปร 4,000 นะครับพี่ถูกที่สุดคุณพี่ไม่ต้องนั่งทำเองนะครับงบเกินถ้าคุณพี่จะทำแล้วทำมันไม่สวยด้วยไม่คุ้มกับไม้คุณพี่ลองดูลวดลายดูช่างเขาทำนะครับมีความละเอียดมากยึดติด ด้านหลังยึดน็อตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็การวางเหล็กไกปืนสแตนเลสนะครับไม่ได้เอาไกเนียมใส่นะฮะรางเหล็กกัลวาไนซ์ตัวใหม่ด้วยนะครับยึดด้านหน้ายางให้2ชุด ตัวง่ามนะครับทำ safe กันลั่นนะครับล็อกตัวสปริงด้านในอีกต่างหากนี่ตัวแววใหม่สปริงไม่ออกมาเกะกะไม่สะดุดมือนะครับ safe นะครับเห็นไหมฮะ กดถึงจะได้มียึดด้านหน้า ผมโปร 4,000 นะครับกำคอเรียบๆนะครับหรือว่าชอบกำคอล่องนิ้วก็วางไว้ก่อนนะครับแบบนี้ ก็ได้ กำคอล่องนิ้วมันจะกระชับมือเป๊ะเลยครับเท่านั้นเองนะครับสวดส่งลงตัวหมดช่างผมเป็นช่างที่เก่งมากนะครับติดอันดับต้นๆของเมืองไทยคุณพี่ลองดูลวดลายไม้นะครับถ้าช่างฝีมือไม่ดีผมจะไม่ส่งไม้ตัวนี้ให้นะนี่ไม้นี้แพงมาก โปร 4,000 อะไรหมดนะครับมีรับรองมีการก็คือดูแลเรื่องการขายก็สั่งกับผมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นยางส่วนลูกกระสุนซื้อตามร้านทั่วไปครับร้านจักรยานร้านมอเตอร์ไซค์เยอะแยะหรือว่าจะสั่งกับผมก็ได้ตัวนี้เขาเรียกว่ากำคอล่องนิ้วนะครับ จะเอาเลเซอร์แบบที่ผมยิงนะครับหรือว่าคุณพี่เอากล้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งโปร 4,000 เป็นแบบนี้ เนี่ยฮะ เสร็จแล้วลูกกระสุนมีให้1กล่องมียางให้ชุดนะครับโอ้สวยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านคุณพี่นะครับ เดี๋ยวไปดูในบ้านกันผมถ่ายทำสดนะครับวันนี้เป็นวันที่28นะครับเดือน มกราคมนะครับเป็นบรรยากาศหลังนี้ไว้ลงสีนะเดี๋ยวน้องเขาจะมาลงสีที่นี่นะครับแล้วก็ ซ้อมที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้ซ้อมหรอกพี่ผมซ้อมแต่ยกขวดอย่างเดียว <laughs> นะครับแต่ยิงมันก็ไม่ได้ยากก็เล็งไปตามเป้าที่เราตั้งไว้คุณพี่ต้องจำอย่างลูกปืนไปทางไหนตั้งลูกปืน ลูกปืนไปทางไหนตั้งกล้องไปตามเดี๋ยวไปดูในบ้านกันครับคุณพี่ที่นู่นเลย โอเคเดี๋ยวขอ stop ไปก่อนนะครับพี่ฟืบ อ่ะมาถึงด้านในแล้วครับพี่ มีตัวเดี๋ยวผมจะมีโปรแบบว่าลูกค้าแบบเอ้ยไม่ต้องแพงมากแต่เอายิงแม่นเหมือนกันคุณพี่ก็ดูแบบนี้มีไม้ประดู่มีไม้ขี้เหล็กนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวไม้ตะแบกมี3ตัวสุดท้ายผมโปรให้เลยนะครับ ตัวไม้มะลิ ชุดนี้ครับคุณพี่เสร็จพร้อมส่งเลยแล้วก็มีกำลังทำอยู่หลังบ้านส่งชัวร์พี่วัตสั่งนะครับ ผมถ่ายทำนะครับวันนี้วันที่28เดือน1นะครับจะได้รู้ว่าคลิปนี้คลิปใหม่ล่าสุดนะไม่ได้เป็นคลิปเก่าเอามารีวิววนไปวนมาอะไรต่างๆนะครับชื่อผมชื่อช่างล่านะครับที่รีวิวอยู่ผมจะลงใน YouTube 2 ช่องมีของช่างล่ากับช่างคำนะครับช่างคำจะเป็นพี่ชายผมนะแค่เกษียณละ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ 0650979599 โทรนะครับหรือว่าไลน์ก็ได้ถ้าไลน์มันเต็มนะครับแนะนำเป็นเบอร์ล่างถ้าเบอร์ล่างจะชัวร์เลยเป็นตัวใหม่อยู่นะครับ 0925241718 เอาตัวนี้ตัวหนึ่งเอาตัวนั้นตัวหนึ่งเอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมเลยครับเสร็จแล้วเรา ก็จะมีการจัดส่งนะครับแยกแผนกกันมีคนทำมันท้ายมีคนจัดส่งอะไรต่างๆนะครับ แคปหน้าจอไม่เป็นใช้3นิ้วรูดหน้าจอลงมาครับพี่นะครับโทรศัพท์รุ่นปัจจุบันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น เวลาคุณพี่เลือกนะครับคุณพี่จะได้ยางติดกับปืนไปเป็นตัวยางรุ่นใหม่ตัวดีด้วยนะครับไม่แกว่งนะครับอย่าไปใช้ตัวผ้ารองใหญ่ๆอะไรต่างๆมันจะกระพือนะครับพี่ยิงไม่แม่นนะฮะยิงอยู่2เมตรนี่ออกเป็นศอกเลยก็มีถ้ามันแกว่งนะครับผ้ารองมันปิ้นเข้าบ้านผมเอิญนะฮะผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุดนะครับคุณพี่เลือกเอากล้องหรือจะเอาเลเซอร์แล้วก็มีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ100 นัดเป็นลูก ขนาด9มิลนะครับงั้นก็อาจจะเป็นกล่องแบบนี้ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เอาตัวนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ชุดบนจะเป็นช่วงชักอยู่75เซนนะครับน้ำหนักถ้าเป็นไม้ประดู่อยู่ประมาณ2กิโลกรัมครับแบบนี้ มีรางขากล้องติดเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไกปืนสแตนเลสนะครับทรงกำคอล่องนิ้วนะครับประดู่ผมโปรนะครับพร้อมกล้องนะครับโปร 2,000 จะเอาเลเซอร์ก็คือ 2,000 ครับพี่อันนี้คือโปรใหม่ล่าสุดวันที่28นะครับ เสร็จแล้วนะครับเอ้ยชอบโซนดำๆคุณพี่ก็เอาไม้ขี้เหล็กไม้ขี้เหล็กมันมีความเหนียวความแข็งมันพี่เป็นไม้บ้านๆนะครับโทนก็ออกแบบคึ้มๆหน่อยนะหาอยู่หากินกลางคืนมันก็จะ แบบนี้นะฮะพี่ก็น่าเล่นเหมือนกันมีเซตนี้ครับ ตัวนี้โปรราคาเดียวกันนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันใช้เครื่อง CNC ทำนะครับโปร 2,000 รวมกล้องกับหรือจะเอาเลเซอร์เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับชอบมือสอดนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ครับพี่ มือสอดมันจะเบาลงมาหน่อยประมาณโล9ขีดนะครับประมาณนี้ส่งด้านนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้นชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันนะครับคุณพี่ต้องดูความชอบก่อนว่าชอบแบบนี้นะชอบมือสอดหรือว่าชอบกำคอล่องนิ้วนะครับ แล้วก็มีทรงเป็นทรงนิ้วสอดแบบนี้ครับถนัดขวามือเท่านั้นทรงนี้อันนี้แดงดีไม้มันเป็นไม้เก่านะครับ ประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นทรงนิ้วสอดเป็นทรงช่างโลเก่งมากพี่ลองดูนะฮะเรื่องสี นะครับอันนี้ราคาเดียวกันนะครับไม้ประดู่ราคาเดียวกัน ไกปืนสแตนเลสนะครับเกรดดีที่สุดแล้วก็ติดด้วยง่ามนะครับไม้ตะแบกเอาไปเลยพี่เหลือ3ตัวสุดท้ายราคาเดียวกัน เป็นไม้ตะแบกลายเสือนะครับ น้ำหนักจะเบากว่าไม้ประดู่นะครับเป็นไม้เนื้ออยู่กลางๆไม่แข็งไม่อ่อนนะครับแต่ว่าลายมันสวยเป็นไม้ตะแบกเป็นไม้หายากกว่านะครับราคาแพง ราคาสูงประมาณเท่ากับตัวไม้พยุงครับไม้พวกนี้แต่ผมโปรราคาเดียวกันรวมกล้องไปเลยพี่เหลือ3อันนะฮะไปดูเลยพี่ไปดูตัวท็อปเลยดีกว่าปะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้ดูนะครับ กว่าจะขัดกว่าจะทำพี่ทำยากมากแสบจมูกแสบตานะครับ ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันดีๆนะครับ ยิ่งถ้ามือเราจับแล้วนะครับ มีเหงื่อนิดหน่อยไปจับมันก็จะแสบนะฮะแต่ผมไม่รู้นะเขาพูดให้ฟังคนทำ <laughs> นะผมรับโทรศัพท์อย่างเดียว ตัวนี้เขาเรียกว่ากำคอเรียบๆไม้มะลิ นะครับ สวยที่สุดแล้วนะครับพี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับ แล้วส่งโชว์ด้วยนะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยนะฮะ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ ลูกค้าโทรตามอีกเครื่องหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวปิดไว้แป๊บนึง นะฮะ ยังนะฮะเดี๋ยวโทรศัพท์วางก่อนพอดีมีหลายเครื่องนะครับ มีกำคอเรียบๆประมาณนี้ครับกำคอเรียบๆจะเป็นทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ออกแดงๆหน่อยไปดูกัน นะครับ เป็นไม้มะลินะครับ แต่ละต้นนะฮะแต่ละพื้นที่อะไรต่างๆก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะออกแดงๆลายๆสวยดีเหมือนกัน ประมาณนี้ฮะ คลิปนี้ FC เก่าๆนะฮะลูกค้าเก่าๆจะชอบดูนะครับ ชอบวนมาดูนะครับ จอบเขาเอิ้นว่าจอบบ่อนนะฮะ มีเงินละนะแต่ว่ารอดูรอช่างมันลดเมื่อไหร่ก็จะเอานะฮะรอแบบชอบแล้วกันนะครับ มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งซื้อได้ครั้งเดียวขอจอบดูก่อนนะ FC บอกว่ารอดูอยู่นะครับ ลองดูคลิปนี้ผมว่าน่าจะนะพี่ตอบโจทย์ได้ดีนะครับทรงนี้ ตัวนี้จะรวมเป็นตัวกำคอเรียบๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลายเริ่ม ออกแดงๆหน่อย ไม่มีตำหนิไม่มีรอยแตกนะครับ เป็นไม้ที่คัดเกรด A นะครับ แล้วราคามันจะสูงมาก ไม่ได้สูงตอนขายนะ สูงตอนที่ผมจะไปซื้อมาทำนะครับ แต่ผมก็ทำราคานี้ละบ้านๆพี่แบ่งปันกันนะครับ ผมมีโอกาสได้ทำนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวน่าจะเป็นตัวที่ผมยิงนะครับ จริง ๆ ตัวนี้เป็นของลูกค้า อะไรไม่รู้นะฮะแกจองแล้วแกก็หายไปเลย ผมก็เลยแกะชื่อแกออกแล้ว แกคงไม่เอานะครับ เพราะว่าแกเงียบไปหลายวัน 4-5 วันแล้วนะฮะ เสร็จแล้วมีกำคอเรียบนะครับ แล้วก็มีกำคอล่องนิ้วแบบนี้นะครับกำคอล่องนิ้ว มันก็ลายมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้สวยมากครับ 4,000 ไหวไหมพี่ ไม่ไหวเล่นประดู่เล่นไม้อย่างอื่นนะครับ อันนี้ลายอะไรก็ไม่รู้ นะครับลายแปลกๆดี มีลายเขียวปนด้วยนะฮะ ไม่มีแล้วเด้อพี่นะครับ ไม้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้มีลูกค้าล็อกไว้จ่ายเงินแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าแกจะเปลี่ยนใจไหมแกยังลังเลอยู่นะครับ แต่ขอถ่ายทำแล้วกันเผื่อแกไม่เอาเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปล่อยต่อนะครับเซงนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าไม้ black white นะฮะ black ก็คือดำนะครับเป็นเขาเรียกว่าไม้ขาวดำ นะครับ ขาวดำก็คือเป็นไม้มะลิลาวฝั่งลาวนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แบบนี้ ไม้สวยมาก ตัวนี้กำคอล่องนิ้วนะครับจักลายเอียงเดี๋ยวเช็ดตัวนี้ออกหน่อยนะครับ มันปิดติดลายอยู่ยังไม่ได้เช็ดก็ออกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับพี่ฝากกดแชร์ด้วยเด้อนะพี่คนไทยด้วยกันนะครับสนับสนุนช่วยๆกันพี่ผมก็มีหน้าที่ทำก็ทำไปเรื่อยๆนะพี่นะครับแล้วก็ลูกค้าที่เขาหาอยู่หากินที่บ้านเรื่องต่าง นะครับเอาไปนั่งในกลุ่มนะคุยกันอะไรต่างๆ ก็ถือว่าดีนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มก็โทรกันมานะครับแล้วก็มีลูกค้าเป็นกลุ่มนะครับจับกลุ่มเป็นปืนหนังสติ๊กแล้วก็ไปยิงกันนะครับเอาไม่ได้ยิงกันนะเอาไปล่านะครับพี่ ก็ได้เยอะนะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้เอามาถ่ายให้ลง เดี๋ยวมันจะเป็นการวัฒารุณหน่อยนะครับส่วนยิงผมก็ยิงเป้าให้ดูนะฮะเพราะว่าเจตนาผมก็คืออาจจะไป แขวนโชว์ก็ได้พี่เอาไปสะสมนะครับเป็นไม้แบบนี้มันสวยดีนะครับเอาไปแขวนตามร้านอาหารต่างๆก็สวยดูดีนะพี่ แล้วมันเป็นงานที่ถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมายนะครับพกพาได้ครับ งานหนังสติ๊กมันก็เหมือนกับหนังสติ๊กมือนั่นแหละเหมือนกับธนูนั่นแหละครับถ้าปืนผิดธนูก็ต้องผิด ปืนที่มันผิดกฎหมายก็คือปืนที่ส่งลูก ที่เกิดจากแรงระเบิดนะครับอย่างเช่นลม ก็คือปืนอัดลมนั่นแหละนะครับหรือว่าจะเป็นปืนแจ๊บปืนเขม่าวดินปืนนะครับก๊าซต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นตามอันนั้นคือปืนที่มันผิดกฎหมายนะครับ ส่วนพวกปืนบีบีกันมันก็จะใช้สปริงดันเอานะครับก็อยู่ในมาตราด้วยเรื่องความแรงนะครับ ก็ต้องกำหนดเรื่องความแรงไม่เกิน นะครับ ถ้าเกิดความแรงมันไม่เกินมันก็ผิดนะครับแต่บางคนก็เอาไปแต่งเพิ่มเติมต่างๆมันก็จะมีผิดตามกฎหมายประมาณนั้นแล้วกันคร่าวๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่ผมจะแนะนำว่าปืนหนังสติ๊กมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ มันจะผิดก็ต่อเมื่อพื้นพี่เอาไปยิงสัตว์ป่าสัตว์สงวนอะไรต่างๆผิดแน่ๆนะฮะพี่ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับพี่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ๆที่ดูอยู่สวยดีนะค่ายนี้อะไรต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญคุณพี่ไม่ได้สูญเสียเงินทิ้งแน่ๆถ้าเกิดจะสั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ มันมีถูกกว่านี้ไหมมันมีก็มีถูกนะครับอย่างเช่นแบบนี้ อยู่ในกลุ่มไม้ ไม้ขี้เหล็กแบบนี้นะครับไม้ประดู่แบบนี้นะครับอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวหาจับดูสักตัวกัน มีไหม ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับช่วงชักอยู่72เซนความแรงก็ drop กว่าตอนนั้นน้อยนึงแต่ก็ล่าได้นะครับไกปืนจะเป็นอลูมิเนียมผมโปรอยู่ที่ 1,300 นะครับพร้อมยิงเลยตัว 1,300 นะครับมีทั้งตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีทั้งทรงมือสอดแบบนี้ก็เลือกได้นะครับ ตัวนี้ก็ 1,300 แล้วเมื่อกี้ 1,500 ตัวไหน 1,500 ก็คือไกปืนมันจะเป็นสแตนเลสครับ up ใหม่แล้วก็ช่วงชักก็ยาวขึ้นเท่านั้นเองต่างกันเรื่องไกเรื่องช่วงชักแล้วก็ท้ายก็สวยกว่านะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยนะก็จะสวยกว่านะครับไปดูบรรยากาศไหม ตัวนี้เป็นตัวง่ามนะครับง่ามเนี่ยต้องถอดออกมาทั้งหมดเลยนะครับต้องถอดออกมาทำ safe กันลั่นนะครับพิถีพิถันมากไหมยึดตัวสปริงอะไรต่างๆโอ้เยอะแยะเลยตัวง่ามนะพี่เห็นไหมครับ ตัวง่ามด้านนี้อันนี้กำลังทำกัน พอดีผมให้น้องๆเขาพักผ่อนแป๊บนึงพอดีผมจะรีวิวหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเสียงดังเนี่ยตัวง่ามทั้งหมดเลยตัวขากล้อง จะต้องถอดอุปกรณ์ก็ทำนะครับใช้เครื่องมือค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นที่พูดคุณพี่ไม่ต้องนั่งทำเองนะมันทำยากคุณพี่ปวดหัว เอาเวลาไปกอดลูกกอดเมียดีกว่านะครับไปเที่ยวดีกว่า <laughs> อันนี้เป็นตัวง่ามครับเดี๋ยวจะต้องถอดหมดตัวยางแรงต่างนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมทวนไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปหลังบ้านต่อนะครับเบอร์นี้นะครับ โทรด้านบนก็ได้โทรด้านล่างก็ได้หรือจะเป็นเบอร์ไลน์ก็ เบอร์บนไม่ได้ก็ใช้เบอร์ล่างครับถ่ายทำ28วันนี้นะครับไปประมาณนี้ ถ้ารวมกล้องรวมเลเซอร์ถ้าเป็นไม้ประดู่ตัวท็อปเลยก็วิ่งอยู่ 2,000 นะครับมะลิอยู่ที่ 4,000 มะลินี่ถูกสุดถูกจริงนะครับถ้าคุณพี่รู้จากต้นทุนว่าทำเนี่ยมันคุณพี่ทำไม่ได้นะครับ สั่งเอาเหอะ ไกปืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไกเนียมนะครับด้านนี้เป็นไกตัวปืนสแตนเลส ก็จะแยกกัน ยิงปลาโป 5,000 ไปดูหลังบ้านเขาทำอะไรกัน นะครับ ลมแรงครับพี่ ไม้ขี้เหล็กก็สวยนะครับตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับกำลังประกอบอยู่ด้านล่างก็ยังขัดไม่เสร็จอยู่นะครับประมาณนี้ แล้วก็มาดูไม้ตัวนี้กันพี่สวยไหม มะลินะครับเป็นไม้มะลิ ท้ายก็จะประมาณนี้นะฮะหรือว่าไม่ชอบในนั้นเอาชอบตัวนี้แหละชอบงานสดๆเลยเอาตัวนี้เลยแล้วกันก็ทักเข้ามานะครับตัวนี้ออกแบบแดงๆหน่อยนะฮะ ดำกับดำครับผมดำโพยพอยแม่นะครับประมาณนี้ช่างเราฝีมือดีมากพี่ นะฮะ ตัวนี้ดำมากกันพี่ชุดนี้น่าจะดำมากๆนะครับทรงนี้สวยดี คลิปนี้ถ่ายทำนานมาก25นาทีนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะผมดูแล้ว <laughs> นานๆมีประโยชน์กับเขาหน่อยนะอันนี้เป็นไม้มะลิครับ กำลัง ขัดตกแต่งกันนะครับต้องลบเหลี่ยมลบมุมเก็บสโลปลงเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นไม้ประดู่ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น้องเขากำลังขัดอยู่ไม่เสร็จนะครับ ผมเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวขอรีวิวนิดหน่อยนะฮะ นะครับบรรยากาศกำลังดีวันนี้วันอังคารนะครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับไม่เป็นมลพิษแถวบ้านเพราะว่ามันไกลมากพี่ห่างกับชุมชนมากครับ โอเคผมจะล่ำลาแล้วนะครับขอบพระคุณกับลูกค้าที่ชมแล้วก็ฝากแชร์ด้วยก็ดีนะครับอย่าลืมกด ติดตามด้วยเด้อพี่นะฮะเพราะว่าเรา พยายาม ทำอะไร มากมายเลยแหละนะฮะเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณครับเดี๋ยวผมล่ำลาแล้วนะครับประมาณนี้ โอเคขอบพระคุณไปละพี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในไหมเขากำลังแพ็กกัน โทรศัพท์ลูกค้าโทรตามแล้ว ดูนิดหน่อยแล้วก็จะวางนะครับ ประมาณนี้ กำลังเริ่มแพ็กกันเนี่ยอุปกรณ์ คิววันนี้อันนี้ผมถ่ายทำหน้าอยู่มาสัก 10 โมงเช้านะครับเนี่ยอันนี้คิวมาช่วงเช้ามาก็จะส่งผมเฉลี่ยแล้วผมจะส่งอยู่ประมาณสัก40ท้ายนะครับ30ถึงประมาณ50โดยเฉลี่ยนะครับก็เดี๋ยววางสายทำโปรอย่างนี้ก็จะลูกค้าก็จะค่อนข้างเยอะเยอะหน่อย ตัวนี้เป็นตัวกล้อง red dot นะครับอันนี้เป็นเรื่องตัวยางอันนี้เลเซอร์ครับที่อยู่ในชุดค่อนข้างเยอะนะครับในนี้ก็ยังมีนะครับประมาณนี้โอเคขอบพระคุณครับไปแล้วนะพี่แล้วก็นี่ก็เป็นกล้องขอบพระคุณครับล่ำลาแล้วครับ